ซื้อเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยเนาะ
สวัสดีเพื่อนๆมาพบกับ ช่องบ่าวหนังเค็มนะมีพามาย่างตลาด ทุกนัด วันที่สองกับวันที่สิบหกของ พรรณานิคมเขาเลย เลาะตลาด
เอาพอละ สี่สิบห้าสี่สิบ
มีซื้อกันเถอะ
จ้าสี่สิบบาทเองค่ะ
มองนี้ขายกระห่มขายหมวก เออเลอะเฮอซื้อได้ทุกทางได้ ขายตุ้มตีนคู่ละสิบบาท เลอะซื้อเลอะหาได้มาตลาดนัดพรรณานิคมเด้อพิกัด เดินอย่างนี้มาเงาะ แม่เกิน โลละสามสิบห้าบาทสามโลร้อย ลำไยกับบ้าสายหลายมาเด้ออะไรอะไร วันนี้พามาย่างตลาดเนี่ยตลาดนัดทุกวันที่สอง กับวันที่สิบหกของ ทุกเดือนของอำเภอพรรณานิคม มีขายเครื่องใช้ของผู้หญิง คุณก็มีเสียงเพลงนะฟังเพลงไปนำ ไฟฟ้าไฟโซลาร์เซลล์ไฟก็มีหมด มีเสียงเพลงเขานำด้วย
เดี๋ยวมาช่วงใส่ช้างให้อีกล่ะ ใส่เลยขายเหรอ จะเท่ดีเหรอ
ตะไคร้เขาตะไคร้
โอ้ยเจอคืออยู่
มีมีเข่งหมูพร้อม <coughs> หมูโลละร้อย
ฉันขอเป็นครับฉันขออย่างอื่นได้ยี่บ่ ยางเราแดงฮะเออฉันขอเราแดงเธอได้ยี่สิ
สม
ป๋าสายันและผ้ามือสอง เป็นการดีๆคุณภาพฝากพี่น้องไปเป็นประจำ
เอาตัวไหน
ขายเสื้อผ้าหน้าเพได้
พ่อเขาผมนะคนน้อย
เออคนไปวัดยังมีมา อ้าวได้อะไรคนคนสวยนี่เฮ้ยกินอะไรนี่ โอ้ อร่อยไหม
อร่อยอะไร
เสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้าของใหม่
ๆเออซองอะไรบ้าง
เอาเข้าไปดูก่อนยังไงกัน เปาะหมอนก็มีหกใบร้อย ผ้าสิ้นผ้านั้นก็มีเด้อมามีปืมผมนะ ปืมก็มี กางเกงตัวละร้อยเนี่ย ยังมีเมยมากินน้ำดื่มน้ำก็มีครับ
เราซื้อแล้วบ่ยายสตีฟนะ
มาเห็นทรงก็ติดใจทรงบ่
เออแล้วว่าเรา
ซื้อบ่ แค่เราไปเต็ก โซนนี้ก็ขายเต๊ะขาย ยาฆ่ามดฆ่าแมลง
ตัวไหนดีคะ ห้าสิบจ้า ขายถูกๆเลยค่ะห้าสิบบาท แต่มีสามสีเลยนะคะ โอเคจ้า
บอกไหนพระ เนี่ยกิน
ห้าสิบบาทอันนี้
อย่างน้อยครับถามไปเด้อ
ค่ะ สามกล่องห้าสิบเด้อค่ะเด้อน่ะ มีบ่มีทอนค่ะ เอาตัวไหนลูกเลือกเลย
เสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้า ซื้อได้มีอาหารการกินตลาดนัด พรรณานิคม นกทอดไก่ทอด
ห้าสิบบาทค่ะ มาหน่ะมาม่วงนั่น แมน ดูได้ดูได้เลือกได้เลยค่ะ
รออยู่ผม บางทีก็ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นย่าง มาโซนนี้กันสุดละ สุดท้ายของโซนละ โอ้มีเสียงเพลงพร้อมเดียว เสื้อผ้า เกงขาสั้นเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าใส่ไปวัด
แตก รู้หลาย อันนี้ก็คือกันเลยที่ว่า จางปางอยู่มันแตก ยามาคะแนนมันเร็ว
ค่าแรงงานนั้นมันสำคัญจริงเออ ต้องรีบรุกลุกกว่าเป็นความลำบากที่คอยต้องเจอ เช้าจนดึกเยี่ยมเย็นยังเธอ โอ้ละเนอคอยมาง่วงนอน
ตัวนี้บอกตัวนี้บอกเอาบอก
มีโซนขนมมีขนมขายมีซินมี่ซินผ้าคาม ชุดกีฬา เอ้าเพิ่มมาย่างตลาดกันมารับมาชมเด้อเพิ่มมีมากันพามาเบิ้งอย่างเงี้ย ผ้ายอมคาม
เจ้าหน่อย
แวะซื้อ นี่เสื้อผ้า ของคุณสาวเพื่อแบบซื้อกันมา เครื่องครัวเล็กปิ้งเล็กย่างหม้อ มวยหนึ่งเขา สนใจขอติบเขาคล้อง สนใจก็มาติดต่อได้
จะบ้านอันนี้
มวยหนึ่งเขากระเบนหนึ่งเขาแต่
จากอะไรครับพี่น้องมันเกิดจาก
เตียมวยก็มีได้
เกิดจากภูมิแพ้อากาศครับ
ติบข้าวน้อยติบข้าวใหญ่มีเมิดใครสนใจมาซื้อ
บางคนปล่อยให้ตัวเองเป็นหวัดเรื้อรังนานๆเป็น ให้หายนะครับ เป็นหวัดบางคนไม่ชอบรักษา จะปล่อยให้หวัดมันเป็นเองหายเอง แล้วท่าน บางคนนี่ปล่อยทิ้งไว้นานๆจะรู้สึกว่าคันจมูกเรื่อยๆทำให้จามบ่อยๆนะครับ
ยายซื้อไม่คองนะ
หลายคนมันคงเคยได้เห็นกันมาแล้วนะครับสำหรับคนที่เขาเป็นกัน
ไม่โลตึกป่าจะอึดจะแอ
มีชุดนี้เลยครับสำหรับท่านที่จมูกเป็นไซนัสเป็นโรคภูมิแพ้อากาศ
ปล่อยป่า
ราคาชุดละห้าสิบบาทครับพี่น้อง ลองใช้ลองรักษากันแล้วจะรู้จักสรรพคุณอันดีนะครับ
แบบคือห้อยเนี่ยปีงเข้าบ่ได้น่ะ
หรือจะเป็นด้านสมุนไพรรักษาโรคริดสีดวงทวารหนัก
เข้าได้แถนี่น่ะ ตึกป่าเราปีงเมื่อนั่ง
อันนี้แหละครับ อันนี้เรามีกันนะครับ ไม่ว่าท่านจะถ่ายออกมาเป็นเลือดสดๆหรือแบบชนิดเป็นหัวเป็นหนอกโผล่ออกมานะครับเขาเรียกว่าริดสีดวงเดือยไก่ ไม่ว่าจะเป็นแบบกีบมะเฟืองกีบมะไฟเดือยไก่ถ่ายเป็นมูกเลือด เป็นโรคริดสีดวงเนี่ยเลือดมันจะไหลซึมอยู่ตลอดไป ต้องการศึกษาหาความรู้หรือต้องการยาสมุนไพรเอาไปรักษา
อ่ะเราซื้อสมุนไพรก็มีมานี่ก็มาซื้อเราซื้อสมุนไพร
เลยครับ มีกันมากมายหลายชนิดครับ รักษาโรคกันได้หลายอย่าง หรือจะเป็นทางด้านสมุนไพรรักษาตกขาวเราก็มีนะครับพี่น้อง
นี่ก็ขาย ยำแหนม ถุงละสามสิบบาท
สำหรับคุณผู้หญิงตกขาวนะครับ
นี่ก็มีเนื้อหมู
คนเราเป็นกันได้หลายชนิดครับ
เจ็ดสิบบาท
ไม่ว่าจะเป็นตกขาวตกเหลือง
เป็นร้อยสี่สิบ
เนื้อหมูเนื้อโง่ขุน
ติดเชื้อ
มีดปากกาพาเหล็กเนียบ
เขาคา
ใบตัดหญ้า
เพราะตกขาวคนเรานะครับถูกตรงไหนมักจะเปื่อย
สีมีแต่แนวขี้คานไปติ๊กได้เนี่ย
ห้าสิบดำเหล็กเจ็ดสิบ
บางคน
ไม่เท่า แบบนี้คือ
อืมแบบเล็กเหรอ
แบบนี้เหรอคะ
เปื่อย
มันจะไปรอตลาดขายของ
ขาวนะครับปล่อย
เกี่ยวบ่ เกี่ยวเล่าวบ่
เดี๋ยวลาวหรือไทย
เกี่ยวเล่าวเล่าวเท่าไหร่
ลาวสี่สิบ
เล่าวสี่สิบ
คนเนี่ยไหลออกมาตาม
สี่สิบเป็นไงเข้าเขา
บาง
เออเงานี่บ่เงานี่เท่าไหร่นี่
สี่สิบห้า
สี่สิบคือกัน
ทิวพระ ใบตัดหญ้าก็มี
เออซื้อน้ำเหล้านี่ล่ะแล้วขายดีแท้
อันนี้ใช้ดี ผม
หัวเราแห้งเบา
มีคลิปโทรศัพท์ ฟิล์มหน้าจอมา
คือถากได้
อันจะบ้าภาษีมันนั่นเมื่อกี้นะ
ถ้าคุณแม่ไปจากก้นถอดก้นออกเอาไหม อันนี้อะไรร้อยแต่วันอายุเก้าสิบบาท สี่สิบบาท อันนี้ได้เก้าสิบคุณแม่คะถ้าบักจกนั้นอายุแปดสิบบาท ตัวละห้าสิบค่ะ
โอ้แล้วมีไหม
จะห้องให้
เออ อันนี้จะบาทครับนี่
ตัวนี้เก้าสิบมันเหลือหน่อยกับแปดสิบบาท
โอ้แปดสิบมันพอซื้อแล้ว แปดสิบบาทนี่
แล้วมันบินเอาอยู่บ่
หรือเอามันสามอันสองอันสองอันเหมือนเนาะตัวนึงอยู่มืออันนี้
นั่งก็ได้กอง
เออตัวนั้นนะ
ก็อยากก้มก็คือถอดถอดก้นออก
เออ เอาตัวเรือ ฮะเอาตัวเรือเอารถ
ใช้ได้เลย
ไปเบตอมีมีหวายก็มี เนี่ยผักหวานนี่เบี้ยจากบาทหนึ่ง
บาทต้นคูณนะครับผม
สิบบาท ต้นคูณยี่สิบ
ผมอำลำก็มี
นี่นี่
สิบบาทเด้อผู้ผ่านแท้เด้อครับอันนั้นเด้อมาเคียบหนัง
ผู้ผ่านเทมาเคียบดัง
ครับมันมีมะเขียบหนังผู้พานแล้วก็มะเขียบขังเด้อ มะเขียบขังสีม่วงเดียวนะครับ
อืม โอ้ ฮะผักหวานในถุงละสิบบ่
ถุงละยี่สิบบาท
ถุงยี่สิบ
พร้อมพี่เลี้ยง
อ๋อ เป็น ไม่ใช่เบอร์ใหญ่
ต้นหวายที่ที่ร้ายแต่นอกมันนี้
วายมันบ่ได้นะแม่เด้อ
เธอมาเครือขาวนะ
น้ำเรามันรอดตาย
เอาได้ไหมไปเบิ่งดูตัวสิบบาท
เอาซ้ำใหม่
คือข้างกบเครือขาวบ่
งามอยู่แม่อันนี้นั่น สิบบาท
คนที่เอามือแยกเอา
สิบบาทยี่สิบบาท
เบมันเพชรเบมันเพชรที่สอง
สิบบาท
บางบางแบกแม่
ซื้อมะเขือมือปู้มะเขือขาวมะเขือโอ้ยมะเขือขาวนั่นเนาะ มะเขือขาวกับมะเขือเขียว
อันนี้อะไร
ข้างกบเลยนะเออข้างกบก็เอาแล้วเนี่ย ขออนุญาตถ่ายเลยครับเด้อถ่ายลง YouTube เหรอ
หกถุงห้าสิบได้
หกถุงห้าสิบ เอาหกถุงนะ บ่เอาโอเคฮะ ข้างในออกมาส่วนของนกมี ร้านขายกระเป๋าขาย ร้านขายขายของเล่นผลไม้ก็มีมีเคฟ
แม่นองุ่นนะ อันนี้ด้วยไหม
ชมพูทับทิมจันทร์ก็มีเนี่ย นี่ก็ นี่ก็โซนเสื้อผ้าในโซนเคสโทรศัพท์กันหน้าจอลายใส่ฟิล์ม ฟิล์มกระจก <coughs> มาทางนี้จะมีโซนผลไม้ มังคุด ละมุดก็มี อันนี้ ละมุดสวยมาลี มะม่วงเขียวเสวย
มันเด็ดไม่ได้ครับ
เงาะก็มีองุ่น ขนุนอะไรเนี่ย
ก็ไม่เข้าจากได้
มีประเสริฐโอ้
นี่ฮะ
สีดา
เอาไม่เท่ามาเองใครไม่เท่าเพิ่มค่อยเนี่ย ไม่เท่าค่อยเบิดบ้าน ข้างนี้
ทุเรียนหมอนทอง
เนี่ยไม่เท่าค่อยเบิดทีบ เด้อเอา
เข้าไปหุ้นเลย
มันจะเป็นลูกเคยซะ ไปซื้อรถให้พิเศษซะ
เขามีอยู่นำ มะเขือมะฮุง ผักหวาน เสียงทีเดียว เพราะว่ามันมันเท่าไรปูมันละฝนละเมิดแล้ว โซนทางนี้ก็มีเสื้อผ้า
ค่อยค่อยค่อย
มันมีกระเป๋าแฟชั่นวัยรุ่น ตุ้มหู
สามสิบร้อยสี่สิบเก้าบาท มีหลายราคา
คนมีหลายมื้อนี้เพราะนึกว่าจากวันพระคนไปทำบุญแล้วมาสาย มันเลยบ่ค่อยมีคนมาย่างเดินเล่นไป มีขายของใช้มวยหนึ่งเขา เป็นไส้เขากับเวน มีสีมีจอบแนวเมยถึงมัน
สิบบาทเด้อจ้าเนี่ยอันนั้นแต่มวยสิบบาทจ้าเลือกเลย เสียงดังเนาะ
ไก่ ข้องใหญ่ เอาโซนนี้ก็สุดเอาไป เอาไปทางนาหาทาง กลับบ้านละ ถ้ากระจองเขาก็มาขายได้ป่ะนี่ จักเอาจักบาทกระจอง เอ้า ใช้เพื่อแล้ว เออเราออกไปละไปหาซื้อเออ นั่นเหรอ ถุงมือ เออเก้าอ่ะบ่ ซื้อมาซื้อเนี่ยเมื่อยไปซื้อเปรไปแขวนนอนเถอะบ้าราคาอยู่เนาะ อันนี้โซนผลไม้ข้าวโพด แก้วมังกร <coughs> มนัสสับปะรดเฮาก็มี นี่นะ อันเนาะ หนทางแล้วนี่นี่คือ ทางนี้ก็เป็น ตลาดสดเทศบาลนา มันคือแยกไฟแดงไปตรงนี้กันแล้วไปหาขายหาซื้อ เบใหม่ก่อน รอข้ามทางรถกันหลาย มันมาเออ ปะได้พอดีนี่ กิโลเรียนบ่ เนี่ย จากบ้านมัน ผักเน่านี่นะ ผักเน่าผักเน่า ผักหวาน หวานนี่พันใหญ่ปูได้กินมันมีตายบ่ ลองดูปู จากบ้านอันนี้นี่ผักเน่านี่
กิ่งละสิบบาทครับผม
กิ่งละสิบบ่
ครับ แตกงามนะครับ
แต่ถ้าที่คู่สะนะทางดอกเจ้าอันนั้นมันมันมีมองคูมาถึง
เป็นยังละเอา แดงเอาผัก นั่นอยู่ มะม่วง เพชรบรรลาด ม่วงอาทูเขียวใหญ่
มาบ่มีบ่ทุเรียน
เจ็ดสิบบาทถ้าเราสิบต้นได้ต้นละหกสิบ มีเจ็ดสิบแล้วก็ร้อยหกสิบ มีแดงเออแม่ดำน้ำดำครับไอ้เบาแดงสุริยาอะไรมีน้ำดำมีพวงมณีมีไอ้หมอนทองครับผม ก็แดงสุริยาแล้วไปน้ำแดงอีกเลย
อยู่อยู่นี่
ต้นหลาย
เอาเอาสีกิ่งนี่แหละ
อันนี้ก็ไอ้กิ้งไรล่ะค่ะ
ต้นใหญ่จากบาทนี่ สองร้อยห้าสิบอ๋อ อืม
อันนี้อันนี้นั่นแม่เอาปลูกตากแดดได้เลยปยานแดดแล้วเพราะว่าอยู่บ้านหนูเลี้ยงแดดแล้วคันแม่ยังปลูกแม่เอาตากแดดไว้
เอาเอากลับไปนี่ปลูกได้เลยนี่เนาะ
เลยครับแกะถุงออกด้วยครับเด้อบ่ต้องฟังผสมนะครับ
ลูกมะนาวเอาหน่อแล้วเอาหักเลย
ฮะ
เอาหักแล้ว
โอ้สี่กิ่ง
มีบางคนไปปลูกเบิดเนี่ย
โอ้อืม
บางคนน่ะไปปลูกเบิดเลยบ่แก่ฮอดถุงโอ้ยเนาะ เจ๊ถือไปยังไงไม่รู้ มันไปเลยพ่อแต่ว่ามันซา
เออมันช้าเพราะมันถุงมันหันมัน
รุ่นย้ายพุ่นเด้รุ่นย้ายเขาได้ปลูกน่ะมาจมให้เขาฟังว่าบ่ค่อยงามเพิ่นว่า ไม่ผักขานเป็นไปบ่ได้นะบ่งามว่ะ
สองร้อยห้าสิบผักหวาน
เอาแม่เอานะเนาะห้าสิบบาทเนาะ ครับสิบบาทแม่ห้าสิบบาทได้ผม
เอาเร็วเอาต้นน้อย
มาเด้อกินชะอมมาสิมาแต่ไสบ่ ไหนแม่เอาถุงนึงบ่ ปลูกเจ็ดสิบบาทครับ
เอาต้นแค่ต้นนึง
ต้นไหน เออเอาให้เลือกมา
พริกกะอาทิตย์ก็มะเขือ
ได้ได้ครับ สิบบาทห้าสิบบาทได้หกครับผม อย่างละสองละสามก็ได้